ครับคู่ที่35ครับระแหงใต้ครับช่างก๊อฟ4นะครับเจอกับฮอนด้ารีไซเคิล2เนี่ย ครับคู่ที่35ครับระแหงใต้ครับช่างก๊อฟ4ครับฮอนด้ารีไซเคิล2น่าจะเป็นรถคันเดียวกัน
ใช่
น้ำเงินเข้าครับ
น้ำเงินก็คือสีโอสถ เบอร์20คู่35ครับ ระแหงใต้ช่างก๊อฟ4อยู่น้ำเงิน พบกับพรรัตน์อีกหนึ่งรอบครับพรรัตน์เบอร์2ครับ
อาร์ตพม2ครับเจอกับสีโอสถ13ครับ
เตรียมตัวนะครับ
ครับถ้าได้ยินเสียงแล้วเตรียมตัวเลยครับอาร์ตพมกับสีโอสถเบอร์13นะครับ
ใช่
แล้วก็ศิษย์หลวงพ่อแก้วช่างจิ้ม3ครับเจอกับรุ่งเจริญ1ครับถ้าได้ยินเสียงแล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับ ศิษย์หลวงพ่อแก้วช่างจิ้มครับคู่37นะครับ เจอกับรุ่งเจริญ1ครับคู่ระแหงใต้ครับช่างก๊อฟ มาระแหงใต้มาแล้วครับ
ที่รถต้องอะไร ยังไงเจอใคร ข้างหน้าเป็นสีโอสถเบอร์4 อ่ะมายังครับ35ระแหงใต้ช่างก๊อฟเบอร์4
เพิ่งจะแข่งไปเมื่อกี้นี้ป่ะ
ระแหงใต้ยังไม่ได้ปล่อยครับแต่ว่าพรรัตนะปล่อยไปพรรัตน์ดีไซเคิลปล่อยไปแล้ว น้ำเงินครับนี่ระแหงใต้มาแล้วมาแล้ว
ระแหงใต้น่าจะเจอพรรัตน์รีไซเคิลแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอพรรัตน์รีไซเคิลสักครู่ครับเพิ่งไป
กลับมาแล้วครับ
พี่เลี้ยงมาเทสถึงที่ อ้าวพอดีพอดี โอเค ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น อ่ะ ไฟยังติดอยู่เลย นะครับแดงฟาว นะครับแดงไปก่อน แดงไปปุ๊บน้ำเงินบอกอยู่ไม่ได้สะดุ้งตามดีกว่า ฟาว กลับมาใหม่กลับมาใหม่ครับ เอาใหม่ครับเมื่อกี้ฟาวครับพอรัดฟาวไปแล้วหนึ่งรอบ คู่นี้ระหว่างพอรัดรีไซเคิล2แดงครับพบกับแรงใต้บายช่างก๊อฟ4น้ำเงิน
เอาฟังเสียงเครื่องกันก่อนครับไม่ต้องรีบครับ
แล้วแบบนี้
เอาครับละแหงใต้กับพอรัตดีไซเคิลนะครับใครจะทำได้นะครับคู่นี้ คู่ที่35ครับคู่36ครับอาร์พม2เจอกับ สีโอ
เบอร์2อยู่แดง อ๋อฝ่ายแดงไปไม่ค่อยทันครับเพราะว่ามัวแต่ตูดยืดอยู่
มัวแต่แอนตูดอยู่
มัวแต่แอนตูดอยู่ ต่อไปคู่26ครับ
เอาละครับ
น้ำเงินอ๋อเจี๊ยบเข้าครับ น้ำเงินครับไหลตาไหลไป15
ทางยุทธมานะครับแต่ยังไม่ถึงคู่นะครับเอาคู่นี้ก่อนนะครับ
26
26ครับขอเชิญเลยนะครับ
ช่างเจี๊ยบเบอร์5อยู่น้ำเงิน มายังไม่รู้
กำลังมานะมา
แล้วก็สีอสดช่างมุก แฟตมิวสิกเบอร์17อยู่แดง
ครับถ้าได้ยินแล้วมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนับนะครับ
ใช่ แล้วต่อจากคู่นี้ครับสีโอสถเบอร์3กับช่างยุทธปิ่นแก้วเบอร์2เตรียมตัว อ้าวไปแล้วทั้งคู่ ดูกันเอายาวๆไปสนามใครจะเข้าก่อน
ครับไปดูไล่ตีนปลายแล้วกันครับเอาคู่ที่27ครับ
สีโอสถ เบอร์3อยู่น้ำเงิน
เจอกับช่างยุทธปิ่นแก้วเบอร์2ครับ
อยู่แดงครับมาเลย โอ้โหออกตัวสูสีครับคู่นี้ใกล้เคียงกันเลยดูที่ว่าปลายใครจะเดินอย่างไร แต่สีโอสถนี่รู้สึกว่าปลายเดินดีนะครับวันนี้ สำหรับในรุ่นนี้ คู่ต่อไป28ครับสีโอสถ
เจอกับ
เบอร์18อยู่น้ำเงิน
พอรัตรีไซเคิล
ใช่ครับเจอกับพรรัตน์รีไซเคิล
ใครเข้าครับ
เมื่อเช้าบอกแล้วว่าแดดน้อย
แดงและน้ำเงินใช่ไหม เสมอ แข่งใหม่เลยเนาะ
ครับ
วนกลับมาแข่งใหม่เลย
ให้วนกลับมาแข่งใหม่เลยครับเดี๋ยวขอ17แข่งใหม่ครับ
27แข่งใหม่ครับ
นะครับ27แข่งใหม่ครับกรรมการบอกว่าสูสีมากดูไม่ออก หายไปเลย มาเลยครับพี่
กรรมการตัดสินเสมอแล้วคือต้องเสมอเลยนะครับ
ใช่เสมอแล้วแข่งใหม่เลยครับ
แข่งเลยครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ
มาเลยครับ แฟตมิวสิกเบอร์3นะครับสีโอสถอยู่น้ำเงิน ทางยุทธปิ่นแก้วเบอร์2อยู่แดง
ครับผมเมื่อกี้เสมอแข่งใหม่เลยนะครับแข่งใหม่เลย แข่งคู่27ก่อนครับ
ครับคนปล่อยดูด้วย27นะแข่งใหม่ก่อนนะครับแข่งใหม่ก่อน
แข่งใหม่ก่อนครับ
แข่งคู่เสมอก่อน
คู่นี้ครับแข่งใหม่ก่อน
27ครับแข่งอีกหนึ่งรอบ เรียกว่ากินกันไม่ลงเลยจริงๆครับคู่นี้ ไป เอาใหม่ครับสูสีเหมือนเดิม
คู่ 17ก็ยังสูสีเหมือนเดิมครับเหมือนใจแดงจะเหลื่อมๆนิดๆครับ
แล้วก็ ใช่ครับสีโอสดเหมือนออกตัวช้ากว่ารอบแรกนิดเดียว ดูปลายสนาม
แข่งเข้า ทางยุทธ
แดงเข้าครับช่างยุทธปิ่นแก้วเลยนะครับโอ้สีโอสดออกตัวช้ากว่ารอบแรกนิดนึงแพ้เลย
ครับ28ครับสีโอสถ18เจอกับพรรัตน์ดีไซเคิล1นะครับ
มาเลยครับมาเลย
แล้วก็สอเจริญอะไรนะ
สอเจริญการช่างเบอร์2
แม่แข่งไหมเหรอ
ใช่สอเจริญที่เขาไม่แข่งใช่ไหม ให้ไทยเจริญเบอร์14เข้าไปเลยครับ29ไม่แข่ง มาแข่งคู่30ครับ
ตอนนี้คู
น้องมิลินเบอร์3
่28ก่อนครับสีโอสถ18เจอกับพรรัตน์ดีไซเคิล1นะครับขอเชิญเลยนะครับ
แล้วติดตามด้วยคู่ที่30น้องมิลินเบอร์3กับ LH เบอร์14
เอเวอเบอร์14นะครับ
เตรียมตัวครับต่อคู่นี้นะครับ ต่อจากคู่28เลยนะครับ28อันนี้พรรัตน์รีไซเคิลเบอร์1มาแล้ว สีโอสถเบอร์18อยู่แดงอยู่น้ำเงินครับสีโอสถเบอร์18 เอาละครับคู่ที่ 28 ครับ ใครจะเข้าครับ